สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ chicky pie กลับมาอยู่ในโหมดปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ chicky pie อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ลาวแล้ว เห็นไหมคะ chicky pie สวยไหมคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะ ที่บ้าน chicky pie อ่ะฝนตกหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยต้นไม้อ่ะ ล้มหมดเลย แล้วทีนี้อ่านชื่อหนูหน่อย น้ำตาล 2549 นะคะ 2549 chicky pie ยังไม่เกิด โอ้ยไม่ใช่สิ chicky pie เกิด เฮ้ยจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้ว่าเกิดเมื่อไหร่ <laughs> โอเค พี่ chicky pie เดทกับพี่การยังคะ ยังค่ะ พี่การยังไม่ให้คำตอบ chicky pie เลยนะคะ ก็รอคำตอบจากพี่การอยู่นะคะ ขอแคปหน้าจอหน่อย โอเค ให้ chicky pie สวยก่อนได้ไหม วันนี้นะ ที่บ้าน chicky pie อ่ะอย่างที่บอกไว้อ่ะ ฝนตกเยอะมาก แล้วก็ลมแรงมากนะคะ แล้วก็ chicky pie ก็เลยไม่รู้ว่า จะทำอะไรกินดี แล้วก็นี่วันนี้ chicky pie ก็มีแค่บอกเบาๆไปก่อนนะคะ chicky pie หิวแต่ว่า ในตู้เย็น chicky pie อ่ะหลังจากที่กลับมาจากลาวอ่ะ ไฟดับ แล้วรู้ไหมของที่อยู่ในตู้เย็นนะ เน่าหมดเลย แล้วตอนนี้นี่ chicky pie ไป ซื้ออะไรเอ่ยไม่ใช่ หน้าบ้าน chicky pie มันจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแล้วก็มีนี่ค่ะ chicky pie ไปเก็บผักบุ้งมา แล้วก็เอามาผัดกินนะคะ อร่อย เดี๋ยว chicky pie อันนี้นะคะ เดี๋ยว chicky pie เอาน้องแม็กมานะคะ โอเค ตอนนี้พี่หมีไปเอาน้องแม็กมาให้ chicky pie นะคะ โอเค เฮ้ย โอเค โอเค อยากเห็นพี่ chicky pie โอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว chicky pie เอาน้องหมี เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ เอาน้องหมาลงมานะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะคอปเตอร์มาแล้วนะคะ น้องท็อปก็มาแล้วนะคะ chicky pie ดีใจมากที่ ว้าว กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ Hello Hello my name is Leader Chicky Pie โอเคแม่ แม่อัม อ่าฮะ Hello say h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 ello แม่ say hello โอเคโอเคโอเค come on โอเคโอเค come on come on เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว chicky pie รอแป๊บ โอเค What the hell? โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแม็กซ์มาทักทายแล้วนะคะ พี่ chicky pie อยู่กับใคร ตอนนี้ chicky pie ก็อยู่กับน้องแม็กซ์แล้วก็มี น่ารักมาก โอเค โอเคแม่ let's go let's go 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 ตอนนี้ chicky pie อยู่กับพี่หมีค่ะ แล้วก็มี แม็กซ์ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ น้องจะงองแงนิดนึง เมื่อวานเนี่ย chicky pie เพิ่งกลับมาจากลาวนะคะ โอเค โอเค say goodbye goodbye โอเค ไป chicky pie จะกินข้าวแล้ว โอเค มีขนติดมาด้วย <laughs> ว้าว chicky pie ลืมใส่แว่นตา เดี๋ยว chicky pie ไม่สวย เดี๋ยวใส่แว่นตาแป๊บนึงนะ โอเค วัชริศมาแล้ว สวัสดีครับวัชริศครับ โอเค สวัสดีค่ะไหนพี่หมี อ๋อ พี่หมีเดทกับพี่การยังคะ พี่การบอกว่าให้ chicky pie ไปออกเดทกับพี่เนท แต่ว่า chicky pie ไม่รู้จักพี่เนทนะคะ แล้วหลาย ๆ คนก็บอกกับ chicky pie ว่าพี่เนทอะมีแฟนแล้วว่า chicky pie โอเค แต่ว่า chicky pie ว่าไม่เป็นไรหรอก พี่การก็มีแฟนแล้ว พี่เนทก็มีแฟนแล้ว chicky pie ก็มีแฟนแล้ว ว้าว ขอบคุณมากนะคะ วันนี้มีคนแจกไลค์ให้ด้วย ว้าว หนูแม่108ไลฟ์นะคะดีน่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แม่บอกว่า เรียกชื่อหนูหน่อย หนูเปรี้ยว พี่อยู่ไหนคะเนี่ย ตอนนี้ chicky pie กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ฮัลโหลจำเขาได้ไหมเซนดี้เซนดี้สวัสดีค่ะ คอปเตอร์จุ๊บจุ๊บน้องปอนจุ๊บจุ๊บหิวเลยอ่ะพี่ชิกกี้กินอ่ะ บอกแล้ว อย่าเพิ่งกินข้าวก่อนแล้วก็มากินข้าวกับพี่ชิกกี้ทุกวันพุธพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ โอเค ว้าว ขอบคุณมากที่แจกไลน์ให้ chicky pie นะคะ น้องฟ้า น้องเฟยเฟยเหรอ อยากให้พี่บิมกับพี่โนวา ยากมากเลยนะคะ ที่โนวาจะมาหา chicky pie เพราะว่า ถ้าโนวามาที่บ้าน chicky pie อ่ะ chicky pie ต้องซ่อนขนมป๊อกกี้ทุกที่เลยอ่ะ แล้วก็ ถ้า chicky pie มีเวลานะ chicky pie จะรีวิว ที่ พื้นที่ซ่อนป๊อกกี้นะ chicky pie จะซ่อนในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ใต้ชักโครกแล้วก็ เขาไม่ได้เรียกใต้ชักโคร กสิอ่างล้างมืออ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ chicky pie จะซ่อนไว้ที่นั่นแล้วก็เพราะว่า chicky pie อ่ะชอบไปกินป๊อกกี้ในห้องน้ำแล้วก็ มากินข้าวบ้าน chicky pie ได้มากินข้าวบ้าน chicky pie นะคะเพราะว่า chicky pie อ่ะทำกับข้าวอร่อยแล้วก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นทำนะคะแต่ว่าความอร่อย chicky pie รับประกัน 100% ว้าวมีคนปรบมือให้ chicky pie ด้วย thank you ชอบเสียงตัวจริงของ chicky pie พี่คะว่าได้ที่ไหนคะ ใน Facebook ของ chicky pie ก็ได้นะคะวันนี้ไรเดอร์มาช้ามากนะคะแมวอ้วนมาแล้วชื่อหนูหน่อยค่ะน้องมิ้นค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ chicky pie เรอโชว์ค่ะ สงสัยในโลกนี้คงไม่มีใครเรอเยอะเท่ากับ chicky pie แล้วนะคะพี่กินข้าวกับอะไรอ่ะวันนี้ก็มีผักกาดดองกับ ผัดอันนี้นะคะ อะไรนะผักบุ้งทำให้สายตา chicky pie ดีนะคะโอเค ยิ้มหน่อย capture หน่อยสิ chicky pie หวังว่าทุกคนจะ capture รูปนี้นะคะ นี่ chicky pie ยังไม่ได้บอกทุกคนใช่ไหมนี่เป็นตุ๊กตา chicky pie นี่ค่ะ Hello Hello my name is the Pinky โอ้นี่ค่ะ chicky pie จะตั้งชื่อว่า Pinky Pie ดีไหม Pinkie Pie เพราะว่าใส่ชุดสีชมพูแล้วก็แก้มสีชมพู นี่เหมือนกันเลยนี่ chicky pie อันนี้ชื่อ Pinkie Pie เห็นไหมคะมีดอกไม้สีเหลืองบนหัวเหมือน chicky pie เลยแต่ chicky pie ใส่เสื้อสีเหลือง Hello Hello my name is Pinkie Pie Hello Hello my name is Red Chicky Pie We have amazing book for you. โอเค ว้าวเวลาใกล้จะหมดแล้ว รัติการสวัสดีค่ะชื่อก่อยจูบพี่เคนเอ็นหน่อยค่ะจูบขี้ รูปพี่การอยู่ในห้องนอนของ chicky pie อ่ะ ว้าวน้องน่านสวัสดีค่ะเดี๋ยว ใครที่ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ chicky pie ขอเป็นภาษาไทยนิดนึงนะคะ โอเค ผมไรเดอร์มาช้า chicky pie งอนแล้ว <laughs> ใช่น้องหมาชื่อแม็กกี้พายแล้วก็ตุ๊กตาชื่อพิงกี้พาย แต่ว่ามันยังไม่มีเยลโล่พายนะอยากชื่อเยลโล่พาย <laughs> โอ้ย มีคนชื่อเนนนี่พายแล้วนะ chicky pie อยากออกเดทกับเนนนี่พายใครรู้บ้างว่าเนนนี่พายเป็นใคร <laughs> ชิชิมารู้มาแล้วค่ะแต่ว่า จัสมินค่ะ in Thailand จิบบักกัน in Thailand อะไรนะคะพี่อยู่เชียงใหม่ใกล้กับ เซ็นทรัลกับสวนแก้วใช่ค่ะก็ไม่ ไกลมากนะคะแต่ว่า ก็โอเค เวลาของ chicky pie ก็ จะหมดลงแล้วนะคะภายใน1 นาทีข้างหน้านะคะ สำหรับวันนี้ แบตหมดก็เลยมาช้าว้าวขอโทษนะคะ chicky pie รักทุกคนอยากคุยกับทุกคนอยากให้ทุกคนมา1 ทุ่ม <laughs> โอเค chicky pie ขอเป็นพรุ่งนี้ละกันนะคะ chicky pie บินพรุ่งนี้นะคะ1 ทุ่มนะคะใครที่มี อะไร <coughs> ใครที่มีอะไรอยากจะถามพี่ chicky pie อยากจะพูดกับพี่ chicky pie เรื่องนั้นเรื่องนี้ถามกันได้นะคะ chicky pie มีคำตอบทุกคำตอบเลยค่ะแต่ว่าคำตอบน่ะมันจะจริงหรือไม่จริงเอ้ยไม่ใช่มันจะ ตรงกับที่ทุกคนต้องการหรือไม่พี่ chicky pie ไม่แน่ใจแต่ chicky pie ตอบจากใจจริงทุกคำถามทุกคำตอบนะคะคือพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืม1 ทุ่มตรง chicky pie จะมาทำน้ำปั่นพิสดารนะคะซึ่งมันจะพิสดารยังไง chicky pie ก็ไม่รู้แต่ว่า chicky pie รู้ว่าหน้าตาอาจจะไม่ดีแต่ว่ารับรองค่ะรสชาตินี่คือแบบนี้เลยค่ะโอเค พรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะ chicky pie จะมาอัปเดตอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ที่ใครที่อยากจะเจอยูทูบเบอร์ Thailand นะคะแล้วก็เรื่องที่2ก็คือมาทำน้ำปั่นด้วยกันใครช้าจะหมดสิทธิ์นะคะอย่าลืมนะ1 ทุ่มตรง chicky pie อาจจะพูดตอนที่เปิดรายการก็ได้หรือท้ายก็ไม่แน่ใจนะคะอย่าลืมนะคะดูด้วยกันด้วยนะคะ chicky pie ขอลา ทุกคนณตอนนี้ก่อนนะคะลาแล้วลาก่อน See you โอเค chicky pie ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ รักมากมายจุกจุกจาก chicky pie โอเค น้ำหนึ่งสองสามตบมือสามครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบหัวตัวเองสองครั้ง
โป๊ะโป๊ะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ โอเค chicky pie บอก chicky pie จะส่งทุกคนเข้านอนแล้วนะคะ ฝันดีนะ บ๊ายบาย